ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะทำการปรับรูปหน้ากันนะคะ สร้างมิติให้กับใบหน้าด้วยการเติมแล้วก็เสริมความสูงของบริเวณช่วงสันจมูกค่ะ โดยวิธีการที่หมอเลือกใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการฉีดฟิลเลอร์เพื่อเพิ่มความโด่งแล้วก็มิติของใบหน้าให้กับบริเวณช่วงสันจมูกนั่นเองค่ะสำหรับการแก้ไขนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปรับนะคะ ในส่วนของตัวความสูงของดั้งนะคะ เสริมในส่วนของบริเวณช่วงปลายจมูกให้ดูพุ่งแล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ จะทำให้ใบหน้าของคนไข้ที่มีลักษณะทรงกลมนะคะ ดูเล็กแล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์หลังจากการฉีดฟิลเลอร์ปรับบริเวณช่วงสันจมูกนะคะ สร้างมิติให้กับใบหน้าของคนไข้ จริงๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าใบหน้าส่วนกลางเนี่ยดูเสมือนยาวขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ใบหน้าคนไข้เนี่ยดูมีมิติมากขึ้นด้วย เราจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าทรงจมูกเนี่ยจะดูเรียวขึ้น แล้วก็บริเวณช่วงสันเนี่ยมีความคมขึ้นชัดเจนมากกว่าก่อนรับการรักษาค่ะ